ดูครับพี่น้องออเดิร์ฟสำหรับวันนี้ครับผม โอ้กินดีครับเลยครับผม กินนี่สีม่วงเฮา ขนาดต้นต่อพันธุ์ได้สามสิบปียังหัวยังสุดยอดเลยครับผม สวัสดี <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผมพอกัน เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ กับบ่าวน้องครับ นี่ครับ กินนี่สีม่วง ต้นพันธุ์อายุสามสิบปีกลัวๆก็ว่าได้ครับผมตั้งแต่พร้อมนวดบานครับบางวัด ผมเกิดมา ได้สี่สิบสองปีนะครับเนาะสี่สิบสองขวบ กับ พ่วม มีตอนผมอายุสิบ สิบกว่าปีครับ เห็นป่ะ เดี๋ยวบ้านน้องก็สิเกี่ยวไป ทำการแสดงเกี่ยวไปให้ควายนะครับเนาะโอ้ยให้งัวครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องว่างัวสิกินดีบ่ เดี๋ยวบ้านน้องก็เกี่ยวเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเกี่ยวกอเดียวสองกอครับ บักไงเลยครับ กินเกือบอิ่มเลยเด้พี่น้องเห็นบ่ต้นบักสูงสุมหัวครับ ไก่เทียบไปแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อครับ บ่น้องมายืนเทียบครับ โอ้พี่น้องทักทายกันครับผม กับบ่าวน้องครับผมกินที่สีม่วงเห็นบ่ครับผม รุ่นเก่าเลยครับผมว่ามันคอมคอมมานโดมันคอมปานีเลยครับผม เนี่ย ท่วมหัว แล้วถ้าไปลุ้นกันครับผมว่างัวจะกินดีบ่ แค่ไหน อิ่มเร็วน้ำไรครับผม ผมยกให้เป็นทีหนึ่งเลยครับพี่น้องผมอ้าว พี่น้องทำการแสดงเกี่ยวกันครับผม ต่อต่อพันสามสิบกว่าปีครับ เอาละครับพี่น้อง กินนี่สีม่วงพร้อมทำงานอีกแล้วครับผม ไอ้งัวไอ้งัวครับพี่น้องผม โอ้ ภาพลูกปีเอ้างัวหลายแห้งเหรอ เฮ้ยพี่ว่า เล่นต้มอ่ะ ตีแล้วพี่น้องความอยากหูบึงใสนี่เฮ้ยหอมห่วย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 กินนี่สีม่วงครับผม ต้นพันธุ์สามสิบปี แซ่บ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  บ้านนอกเข้าครับพี่น้องเอ้ยบ่าวน้องนี่มันมีความสุขหลายเลยครับผม อยู่ใน แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเราครับผม เราลองแกะเขาก่อนครับ ต้องเจอขังไว้สิแหละเข้าใจเด้องัวเอ้ย ครับพี่น้องเห็นบ่เป็นจังไดครับผมสุดยอดบ่ คำทอโพนครับ น้ำมีบ่น้ำมีงัวบ่ เบิ่งก่อนครับ น้ำฝนก็หมดแล้ว พอได้กินอยู่ ขอให้หมาก่อนครับผม หมาเฝ้างัวให้ครับ มานี่มานี่มานี่ มานี่ไม่มาเอาเขาก่อน โอ้เฮียที่มด บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ สดลูกเจ้าของอีก กินข้าวกับน้ำปลาแดกอะไรแซ่บ เออนี่แหละครับผมความสุขของชีวิตครับพี่น้อง เลือกอาหารให้งัวมันหญ้ายังก็กินได้หมดครับผม ขอแต่ให้แต่เรามีพื้นที่ปลูกครับผม กินดีหมดว่าแต่มันเกี่ยวให้งัวครับ ครับน้องพี่น้องเนาะ เลี้ยงให้มันอ้วนครับผมหญ้าได้ก็อ้วนหมด บ่จำเป็นต้องไปตามกระแสครับ แต่ว่าผมนี่ก็ว่านี่แหละครับผมมีพื้นที่สูงก็ปลูกกินนี่ไป พวกกินนี่พวกเนี้ย นี่ปงนี่เปียไปครับผมอย่าไปเลือกครับ จุดยากันยุงให้งัวกันครับพอที ทูบไล่ยุงครับผมตายดีเรียบไม่มีเหลือครับ บอกว่าจะยุงว่าจะไล่ตายหมด เราจงใช้ชีวิตให้มีความสุขครับพี่น้อง และสนุกไปกับมันนะครับเนาะ ยุงมามาไก่หรอกครับผมทั้งไล่ทั้งยุงทั้งหยังตัวหินตัวยังครับผม แม่ง แม่งตัวใหญ่อะ แสบแสบแห้งเลยครับ แสบแห้งแสบแห้ง เนาะครับพี่น้องหนาสิแรงอีหลีเลยครับผม สุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านนาในน้ำมีปลาในนามีข้าว บนทุ่งนาทุ่งหญ้ากว้างนั้น มีอะไรที่ให้คนหาอีกเยอะแยะครับผมพี่น้อง เราจงสู้ต่อไปครับผม ไฟก็แจ้งแล้ว แจ้งแล้วโซลาร์เซลล์ไล่ยุงครับผม อ้วนบอกยางคักเลยเห็นพอ เราไม่ไพ่ครับเอาไปสิแหละ